สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่วังทะลุนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศที่วังทะลุนะครับ ตอน เย็นนะครับ ช่วงเย็นๆนะครับ ก็ จะมีชาวบ้านมาหาปลานะครับ เนี่ยครับ ก็ พายเรือหว่านปลานะครับ ก็นอกจากหว่านปลาก็มี ตะข่ายนะครับ พากันลงต่อตะข่ายใส่มองนะครับ ก็ในแม่น้ำจะอุดมสมบูรณ์นะครับ แม่น้ำที่นี่ครับ น้ำจะขึ้นทุกปีนะครับ ที่ วังทะลุนะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาอัปเดตอาการของ การตกมันของพ่อใหญ่นะครับ ว่าการตกมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพา ไปดูพ่อใหญ่เลยนะครับ นี่ครับอาการของพ่อใหญ่เนี่ยก็เริ่มมีอาการจะ ทำใส่บ้างแล้วนะครับ นิดๆหน่อยๆเพราะว่า ไหนแน่ เกิดอาการอาจจะ ปวดหัวนะครับ เพราะว่ามัน ที่ว่าไหลออกก็จะทำให้พ่อใหญ่ปวดหัวได้นะครับ ก็อาจจะเกิดความหงุดหงิดง่ายนะครับ ก็อาการ การตกมันของพ่อใหญ่ก็ยังตกอยู่นะครับ ยังไม่มีวี่แววว่าจะ หยุดนะครับ เพราะว่าอาการตกมันก็ยังไม่ถึงเดือนหนึ่งนะครับ ยังไม่ถึงเดือนหนึ่งก็เพิ่งเข้าอาทิตย์ที่3นะครับ หลังจากตกมันวันแรกนะครับ ก็มันยังไหลต่อเนื่องอยู่นะครับ ปกติช้างเชือกหนึ่งก็จะตกประมาณ 2-3 เดือน หรืออาจจะนานกว่านั้นนะครับ แต่ ประเมินจากอาการพ่อใหญ่แล้วพ่อใหญ่น่าจะ ไม่เกิน 3 เดือนครับ ถ้ามันยังไหล ออกต่อเนื่องตลอดอย่างนี้ก็น่าจะไม่เกิน 3 เดือนนะครับ ก็น่า จะหยุดนะครับ น่าจะหายดีนะครับ แต่หลังจากหายตกมันแล้วก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งถึงจะ เป็นปกตินะครับ ถึงจะ แน่ใจว่าหยุดหายดีนะครับ หลังจากตกมันอาทิตย์หนึ่งก็ รอดูอาทิตย์หนึ่งนะครับ ถ้าว่ามันยังไม่ไหลออก อีกก็แสดงว่าตกมันคือหยุดตกนะครับ หายนะครับ ก็ ไปรักษาตัวได้นะครับ แต่ก็ต้องรอเวลานะ น่าจะเดือน เมษานะครับ กุมภามีนาเมษานะครับ ประมาณเมษานะครับ การอักเสบก็ ของงานะครับ ก็เป็นหนองนะครับ มอง ดูห่างๆก็มองเห็นว่าเป็นหนองไหลออกมานะครับ งาฝั่งซ้ายที่ว่า ออกมาผิดรูปแล้วก็ทิ่มแทงเอาฝั่งเนื้อนะครับ เกิดการอักเสบนะครับ ก็ยัง ทำแผลไม่ได้นะครับ เนื่องจากตกมัน งาฝั่งอีกฝั่งหนึ่งฝั่ง ขวานะครับ ก็เป็นโพรงงาที่หลุดออกมานะครับ เป็นโพรงโล่งเลยนะครับ แล้วก็เป็นหนองนะครับ ไม่มีงาข้างจะเป็นหนองเน่าออกมานะครับ แล้วก็เป็นฝั่งแก้มนะครับ ฝั่งแก้มก็เป็นคล้ายๆฝีนะครับ เป็นรอยที่เขานอนกดทับ <coughs> เป็นมานานแล้วครับ แต่ตอนที่ไปรักษาที่สุรินทร์ก็ อาการก็ดีขึ้นนะครับ แต่เนื่องจากไม่ได้รักษาต่อเนื่องครับ เพราะ พ่อใหญ่ตกมันก่อนนะครับ ก็เลยกลับมาอักเสบเป็นหนองไหลออกเหมือนเดิมนะครับ ก็ ทำได้แค่ให้พ่อใหญ่กินยานะครับ กินยาลด การอักเสบนะครับ แต่ว่าการยาฉีดหรือว่ายา ฆ่าเชื้อก็ คุณหมอยังไม่ให้นะครับ ยังไม่แนะนำให้ฉีดยาฆ่าเชื้อนะครับ เพราะว่าการฉีดยาฆ่าเชื้อ ต้องทำพร้อมๆแผลนะครับ ต้องล้างแผลทำความสะอาดไปพร้อมๆกับการให้ยาฆ่าเชื้อนะครับ ไม่งั้น เป็นเชื้อจะดื้อยานะครับ จะเป็นเรื้อรังไปตลอดนะครับ ก็ คุณหมอก็ให้แค่ยาลดการอักเสบนะครับ ครับผมก็ขอ จบการอัปเดตอาการพ่อใหญ่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ขอฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ ทองคูณด้วยนะครับ ก็ผมก็ขอ ขอบคุณครับ